ที่ร้อยเอ็ดนี้ ก็มีมากอยู่
ครับ
ก็มีหลายคนอยู่
ครับ มีคนถามว่าถ้าจะบวชฤาษีทำยังไง หรือปฏิบัติก่อน
คือถ้าจะบวชฤาษีนี้หนึ่งถ้าเราจะบวชจริงๆมันก็มี ผ้าไตรหนึ่งบาทหนึ่งลูก
ครับ
ผ้าขาวหนึ่งวา
ครับ
ขันห้าขันแปด
เอ้าแล้วเวลาเขาไปบวชกันที่ไหน ส่วนใหญ่
ก็บางทีเขาก็มาบวชที่นี่
บวชที่นี่
ใช่
บวชฤาษีก็ไหว้พระเหมือนเดิม
ไหว้พระเหมือนเดิม
สวดมนต์เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
มีมนต์ฤาษีต่างหากไหมครับปู่
อะไร
บทของมนต์ของฤาษีต่างหากไหมครับ
ก็นี่แหละก็ที่สวดอยู่นี่
ที่สวดไปเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ครับ
อันนั้นเป็นมนต์ฤาษี
ใช่คือคำไหว้พระคำอัญเชิญเทพเทพา
ไหว้พระอัญเชิญเทพเทพา
ใช่
หมายถึงมันเป็นคาถาเสกวัตถุมงคล
ใช่มันก็เป็นเสกปลุกเสกวัตถุมงคลไปในตัวครับผม
ครับ คือมนต์ฤาษีเนี่ยคือเสกวัตถุมงคลไปตัว
ใช่
อัญเชิญเทวดาอัญเชิญอะไรหมดเลย
มาหมดเลยครับ
เป็นบทไหว้พระด้วย
ใช่ครับ
ปู่เวลาฤาษีทุกสำนักเนี่ยในสายปู่โสรสนี้ก็จะใช้บทนี้เป็นหลัก
ใช่ใช้บทนี้เป็นหลัก แต่อีกอย่างหนึ่ง ถ้า ไหว้พระสวดมนต์แล้วคำอาราธนาเสร็จแล้ว บางคนก็ออกไปทุกภาษา
อันนั้นเป็นภาษาธรรมหรือภาษาอะไร
ใช่ภาษาเทพของเขานั่นแหละ
ครับ เดี๋ยวเขาจะไปเองเลยมันจะ
ก็ไปจะไปของเขาเอง
ปู่เป็นไหม
เป็นตอนแรกผมก็เป็น
มันจะไปตามภาษาของเขาอันนี้
ใช่
ถ้าคนอื่นมาฟังก็มองว่าเพี้ยนไปแล้ว
เขียน
คือ
แต่อีกอย่างหนึ่ง เขาจะพูดแต่เขาไม่ได้ขาดสตินะ
ครับ
สติเขายังเหลือ จำได้ทุกอย่าง
ครับ
แต่ว่ามันดันที่ไม่ให้เขาว่าไม่ให้เขาพูดแบบนั้นเนี่ยดันไม่อยู่
ครับ ครับ
ถ้าเขาจะพูด
คือให้สังเกตนะครับเวลาไปงานฤาษีเขาสวดมนต์เนี่ยเขาจะออกไปแต่เขามีสติ
ใช่แต่เขามีสติ
ออกเป็นคาถาของเขา
ใช่
อันนี้เป็นตัวธรรม
ตัวธรรม
ปู่อันนี้ไม่มีบทสอนมันจะออกมาเอง
มันจะมีมาเองคือว่าเป็นธรรมบรรลุ
ธรรมบรรลุ
ใช่
ตอนปู่โสรสอยู่ปู่ได้อธิบายไหมว่าธรรมบรรลุคืออะไร
ก็ ปู่ก็มีแต่บอกว่า สวดไปเดี๋ยวจะรู้เอง
ครับ แค่นั้นเอง
ใช่
สวดไปเดี๋ยวจะรู้เอง
ใช่ และเองเรียนไปและเองจะรู้เองว่าอะไรเป็นอะไร
อย่างกับท่องพุทโธพุทโธพุทโธนานๆเนี่ยมันจะเป็นเอง
ใช่จะไปของมันเอง
คือต้องมีครูนะครับใครที่จะท่องเนี่ย
ใช่
คือท่องพุทโธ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 ไปเรื่อยเนี่ยมันจะออกเอง
ไปเลย มันจะออกแตกสารออกไปเอง
ครับ
คาถาจะมาเอง
ครับ คือถ้าเราไปงานไหว้ครูเราเห็นคนที่ท่องพุทโธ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 